คุณจอยชวนชื่น ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา ยืนขายขนมที่หน้าวัดค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักสาวจอยชวนชื่นนะคะ ที่ออกมาเปิดร้านค้าเล็กๆค่ะ ขายขนมควันทะลัก บริเวณงานวัดแถวบ้าน วัดสุทธิศาสตร์ และวัดราชทาราม เจ้าตัวออกมาเปิดเผยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะคะ เรียกลูกค้ารวมถึงแฟนคลับ ระบุว่าอยู่ตรงนี้เข้าวันที่สามแล้วไม่ค่อยยุ่งนะ คิดเอาแล้วกันว่าขายดีไหม พรุ่งนี้เจอกันวัดสุทธิสะอาดตรงข้ามบ้านเราเอง แฮชแท็ก ขนมขวัญทะลัก จอยชวนชื่น และเจอกันนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะหลายๆคนเองนั้นก็แห่เข้าไปซื้อไปอุดหนุนเธอกันอย่างมากมาย ยังไงก็ขอให้ขายดิบขายดี เป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะค่ะ